สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนในการบิน วันนี้ก็ไม่สบายนะครับ สังเกตที่อืมมันมาที่เสียงได้เลยครับผมไม่สบายวันนี้ ทำไมผมต้องมาแคสครับผมทำเพื่อทุกคนนะครับอ๋อ แล้วก็จะมาสอนบินเฉพาะด่านนี้เท่านั้นนะครับ ในเกม Dead Run ก็จะเป็นด่านประมาณนี้นะครับไม่มีใครอยู่นะฮะ X แต่ตัวทีครับ บินได้แต่ลมงั้นนะครับ ที่ลมนะครับ จะไอ้เหี้ยมันง่วงขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมอยาก นี่ครับที่ลมเท่านั้นครับดูนะครับ ก้มหน้า ก้มหลังแล้วก็ปุ๊บ โอเคต้องเอาที่ริมวันนี้นะครับถ้าหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ทำไมมาเมื่อกี้เฟล หนึ่งสองสามสี่ห้า ควาย อะไรว่า คำนี้มันก็ไม่ได้สุภาพอะไรหรอกมั้ง อาจจะเล่นกลับไปหน่อยเพราะผมเพิ่งโหลดมาแล้วไม่ได้เล่นนานแล้วด้วย โหลดมาเมื่อคืนนะฮะ ผมก็ไม่ได้ผมเคยเสียเล่นนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันผมไปนานแล้วแต่ผมเพิ่งมาโหลดใหม่ เดี๋ยวก็จะบิน นั่นนะหนึ่งสอง สามสี่ห้า ได้แล้วไอ้แม่ไอ้แม่ไอ้แม่ จึ๊บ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  นี่ฮะได้แล้วครับนี่ครับ บินแล้วครับตอนนี้ดูนะครับ นี่บินแล้วบินแล้วโอ้จะตกจะตก แต่มันจะบินในสักครึ่งทางมาถึง เกือบตอนจบอะนี่ฮะ เราจะไปทำให้ดูใหม่นะครับกระโดดฆ่าตัวตายแป๊บมาเอา อ่าดูนะดูไอ้ที่มันผมเมื่อกี้มือลั่นตัวที ชึบ ชึบ อ่าก้มหน้า กระโดดปุ๊บแล้วก็ฟึบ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  ไอ้มัน ขอเงียบสักพักนะไม่ ไม่ต้องไม่ต้องเงียบเลย เดี๋ยวเขากดเดี๋ยวชม ไม่นั้นนะฮะโอเคก็ดูเออมีคนเข้ามาแล้ว ก็จะทำให้เขาอึ้งกันนะครับ อ้าวผมได้เป็นคนกดนะฮะโอเค ก็ตัวเป็นเจ้าของห้องนี่ มาดิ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 อะไรอะไรอะไร ดูดูไม่ขยับไม่ขยับดูดูดู นักจิ้มมันขยับดีดูดูดู no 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 นี่มันขยับมาดีชื่อผมชื่อ ผมมีแฟนนะฮะอ๋อโอเค อายุแค่นี้ยังมีแฟนนะฮะ เขามาขอผมก่อนแล้วก็ผมไม่ได้ขอแล้วก็ผมเชื่อจริงๆนะครับ เขามาขอผมก่อนนะนั่นไอ้ควาย สู้มันไม่มีปัญญาสู้ เอ้เด็กมีปัญญาสู้ไอ้ยมันเข้ามาแล้ว มาดิควายกระโดด อ่ะ แล้วจะจะในซีซั่นใหม่นะฮะก็จะเล่นรีวิวรีวิวทั้งเกมรีวิวทั้งนี้ไปด้วยเลย จะสอนทั้งบินสอนทั้งเกมเลยนะฮะเพราะมันยากนะฮะ มันจะไม่ใช้โปรอะไรอย่างนั้นนะฮะ นะ ไม่ มันเมื่อกี้มันหลุดนะฮะก็ต้องขอโทษด้วย มันหลุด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 คนเลย มันโคตรหลุดเอ้าทำไมอ่ะมันใช้ไม่ได้ เซิร์ฟตูนะเว้ย เอเชียเอเชีย นี่มันเซิร์ฟของตื้อ นี่มีไหนแล้วนะแล้วชิงชงอะไรไม่รู้ ก็ต้องเข้าไปเขาอึ้งครับ เขาอึ้งเลยครับอืม เอา หนึ่ง go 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 ไปเลย โอ้ไปเลยพวกจีน ไอ้พวกชาวจีนมึงเข้ามาเซิร์ฟเอเชียได้ไงวะ ไหน รู้ทีก็ไม่ไม่ ค่อยอยู่ก็เลยไม่มีไม่ค่อยมีแรงเล่นเท่าไหร่นะฮะก็ต้องขออภัยด้วยไอ้นิ้ว โอเคก็จะมารีวิวเลยนะฮะไม่สอนบินก็ได้ ก็พูดกับโปรกับแล้วก็รีวิวไปด้วยนะฮะ โอเค โอ้ย โปรกับบินสอนโปรจะสอนรีวิวไปด้วยนะเพราะ เดี๋ยวจะน่าจะมีซีซั่นต่อไปด้วยนะฮะโอเค จะมาพิมพ์ว่าสอนบิน สอนบินสี่คนฮะอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ สอน บิน สี่ คน ครับ ให้อ่ะ โอเคได้แล้วว้าวฮะ
กินเลยไหม กินเลยไหม
ยัง
มาไปมา
ไม่กินก่อน
กินเลยร้อนๆจะได้หายดุเล่นเกมมาเดี๋ยว พอหาตรงนั้นเกม
คุมแล้วก็
เริ่มมา กินหมู เร็ว มาเร็วนั่นมา
นี่ได้แล้วว้าวว้าว ได้แล้วได้ได้แล้วได้แล้ว พระเจ้าได้แล้วเว้ยว้าย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
น้องกินต้น
นี่เนี่ย
เดี๋ยวน้องกับพี่ไปกินข้าวกันนะ
จะมีคนเข้ามาหรือเปล่า ไม่งอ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  มัน
มาน้องมั้ย
ก็ก้ม แล้วเข้าไปแล้วก็บิน สวัสดีก็ไปก่อนแหละ
น้องเก๊ก
ลาไปก่อนกับ ท่าบินนะครับ ท่าบินเป็นลาไปก่อนจะถึงท่าบินแล้ว ไม่กี่นาทีแล้ว
โอ้ที่มา
ลาไปก่อนกับท่านี้นะครับปื๊บ ลาก่อน สักรอบนึง ลาไปก่อนกับท่าบิน เหินฟ้าอะโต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  เหินฟ้า บินเหินฟ้า
มัน
อะไร
ออกมาเนอะโอ้จริงเว้ย
ไปละ
ได้วะ